สวัสดีครับ วันนี้ Channel KonRatVi นะครับ Channel ที่เกี่ยวกับการนำเสนอ สำหรับ Channel KonRatVi เนี่ยนะครับ ก็ตัวกับผมเองนี่ก็ทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จะนำความรู้ประสบการณ์และสิ่งดีๆต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยมาแชร์และนำเสนอให้ทั้งเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำงานรัฐวิสาหกิจ หรือน้องๆจบใหม่ หรือคนที่ทำงานแล้วที่กำลังตัดสินใจจะเข้ามาทำงานในรัฐวิสาหกิจนะครับ ว่าจะเข้ามาดีไหม เอ๊ะ งานมันเป็นยังไงนะครับ เป็น เรื่องราวต่างๆที่ผมได้ ทำงานมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ จะอธิบายให้ฟังแล้วก็ มีหลายเรื่องเลย เราก็จะแบ่งออกเป็น EP หรือ เป็น playlist ไว้นะครับ ทีนี้ก็เริ่มจาก EP แรกเลยเนี่ยว่า ทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง เพื่อนๆก็คงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เอาละ ผมจะเริ่มอย่างนี้นะครับ ก็คืองานรัฐวิสาหกิจเนี่ย มีข้อดีข้อเสีย เราจะมาเริ่มจากข้อดีก่อนก็แล้วกันนะครับ งานรัฐวิสาหกิจข้อดีก็คือ ความเครียดน้อยครับ เพราะว่า รัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ ก็คือหาเงินส่งให้รัฐนะครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าเอากำไรมาก ยกตัวอย่างเช่น ไปรษณีย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เวลาเราไปส่งของหรืออะไรเงี้ย เราก็คิดค่าบริการแค่พออยู่ได้นะครับ ไม่ได้ว่า แพงมากอะไรนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจลักษณะงานรัฐวิสาหกิจ อธิบายก็คือ เป็น เหมือนครึ่งรัฐบาลแล้วก็ครึ่ง เอกชน คือทำธุรกิจในสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าก็ให้เอกชนทำไม่ได้เช่นกัน เช่นไฟฟ้าประปา การรถไฟอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า สิ่งเหล่านี้อยู่ในมือของเอกชนอย่างเงี้ย การพัฒนาบริหารประเทศเนี่ยก็จะไม่เป็นเอกภาพ แล้วก็ ส่งผลกระทบ รุนแรงต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวเรื่องของการขนส่ง ต้นทุนการผลิตสินค้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไฟฟ้าประปารถไฟหรืออะไรเงี้ยอยู่ในมือของ เอกชนเป็นผู้กำหนด ราคาหรือดำเนินธุรกิจนะครับ ก็ทีนี้มาต่อกันเรื่องข้อดีนะครับ เรื่องของเงินก่อน เงินเนี่ย ถามว่าเป็นข้อดีไหม เงินเนี่ย ได้ น้อยกว่า บริษัทเอกชนที่เท่าเทียมกันนะครับ แต่ข้อดีของการที่ ได้น้อยกว่านี่ต้องอธิบายอย่างนี้ก็คือ บริษัทเอกชนเนี่ยก็จะมีหลายตำแหน่งใช่ไหมครับ พิมพ์ดีดธุรการแม่บ้าน พนักงานระดับงานทั่วไปอะครับ แล้วก็มีผู้บริหาร ระดับ ช่าง วิศวกรอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเอกชนเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าด้วยภาระหน้าที่ความสำคัญเนี่ย มันสำคัญแหละแต่ว่า ในบริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะให้น้ำหนักความสำคัญไม่เท่ากันแล้วก็เรทเงินเดือนเงี้ย ก็จะ ต้องเรียกว่าบางตำแหน่งก็น้อยกว่าบางตำแหน่งอะครับนึกออกไหมครับอย่าง บัญชี กับนักกฎหมายหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่เท่ากันแต่ทีนี้ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจอะครับ นักบัญชี ช่าง นักกฎหมายหรืออะไร ทุกคนเท่าเทียมกันก็คือ ใช้กระบอกเงินเดือนเดียวกัน ไม่ว่าจะ ยังไงสุดท้ายเงินเดือนขึ้นเท่ากันเพราะว่าเป็นฐานข้อมูลเดียวกัน Database เดียวกันนะครับ มันทำให้ยุคนึงเนี่ย วิศวกร ที่ไม่ค่อยจะมาเข้ารัฐวิสาหกิจก็เพราะเหตุนี้ก็เลย มีเรื่องของแรงจูงใจกลายเป็นค่าวิชาชีพผลตอบแทนต่างๆที่ ดึงดูดวิศวกรเข้ามาเพราะว่ายุคสมัยโบราณเนี่ยมันขาดแคลนนะครับ ก็คือมีความเสมอภาคในเรื่องเงินถึงแม้มันจะน้อยในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือ เรื่องของเวลาครับ เราจะมีสมดุลด้านเวลาก็คือ ง่ายๆคือได้หยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย วันหยุดก็จะมีอยู่พอสมควรเลยถ้าเทียบกับ เอกชนที่บางครั้งวันเสาร์ก็ต้องทำงานหรือว่า บางครั้ง 5 โมงเย็นแล้วก็ยังไม่สามารถเลิกงานได้เพราะว่างานยังไม่เสร็จและมีกำหนดเวลาที่ เร่งด่วนอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครเคยอยู่โรงงานหรือเคยอยู่ งานก่อสร้างหรืออะไรเงี้ยก็จะทราบว่าบางทีมันหยุดไม่ได้ มันเลิกดึกอะครับเลิกกลางคืนทีนี้ ถ้าคนมีครอบครัวเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นะครับคนที่อายุ เยอะๆหน่อยก็จะอยากมาเข้ารัฐวิสาหกิจ งานก็ เอาตรงๆไม่ได้ยากมากก็คือ ถ้าเกิดว่าหมายถึงเนื้องานเนี่ย มันจะถูกแบ่งหมวดหมู่ออกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วการที่เข้ามาทำงานเนี่ย งานถามว่าเยอะไหม สำหรับที่ผมทำอยู่เนี่ยถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกับ ราชการหรือเอกชนงานค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเขา ฟิกคนไม่ให้มีพนักงานมากงานมันก็เลยมาเยอะ ถามว่า มันก็มีแหละตรงที่งานไม่เยอะแต่ว่า คนก็จะไปคนที่ไม่อยากทำงานมากก็จะไปอยู่ ตรงนั้นเยอะแล้วมันก็จะเต็มก็ตำแหน่งที่ว่างที่เปิดให้คนเข้าไปอยู่ใหม่ก็จะเป็น ส่วนที่งานเยอะประมาณนี้นะครับ เงินเดือนตัน มีครับ ตันแล้วไม่บีบออก ข้อดีก็คือเวลาเราเงินเดือนตันแล้วถ้าเราไปอยู่เอกชนเนี่ยบางคนเงินเดือน 5-6 หมื่นแต่เด็กจบใหม่เงินเดือน 15,000 ถ้าบริษัทเขาคิดว่าถ้าเราจ้างเรา1คนจ้างเด็กจบใหม่ได้ 3-4 คนเนี่ย ใช่ไหมครับมันก็ต้องคิดนิดนึงแล้ว เวลาเราอายุมากอะ ถ้าอยู่เอกชนอะเราก็จะต้องขึ้นเป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าแต่บางครั้งบางคนบางตำแหน่ง มันขึ้นไม่ได้ทำให้เงินเดือนตันนะครับ ก็ บางคนอาจต้องเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรอย่างเงี้ย ถามว่า รัฐวิสาหกิจนี้ ต้องย้ายงานไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ รัฐประเภทไหนที่เขามีสาขาอยู่หลายหลายๆจังหวัดในประเทศหรืออะไรเงี้ย บางครั้ง ก็ไม่ได้อยู่กับที่เสมอไป อย่างเช่น อะไรที่เป็นภูมิภาคเนี่ยอาจจะได้ย้ายจังหวัดเป็นต้นนะครับ หรือการอะไรฝ่ายผลิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายจังหวัดใช่ไหมก็บางครั้งอาจจะต้องย้ายบ้าง ข้อดีบางข้อที่ผมคิดมาได้ก็คือ สวัสดิการเนี่ย มันสามารถพูดได้อีก EP หนึ่งเลยนะขอแยกเป็น EP หน้าแบบละเอียดแต่ว่าพูดคร่าวๆก็คือ ส่วนใหญ่แล้วสวัสดิการเนี่ยจะเบิกค่ารักษาของโรงพยาบาลรัฐก็คือ พ่อแม่ ภรรยาบุตรได้แต่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจที่เขาเรียกกันว่าเกรด A เนี่ยบางที่เนี่ย เข้าโรงพยาบาลเอกชนนี่ก็เบิกได้เหมือนกันนะครับ อยากให้ดู เรื่องของชั่วโมงทำงานด้วยบางครั้งบาง คราวเนี่ย วันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงเอกชนวันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งทำงานกี่ชั่วโมง สวัสดิการพ่อลูกแฟนนะครับ ข้อดีก็ประมาณนี้ มั่นคงไหมต้องตอบ ถามว่ารัฐวิสาหกิจมั่นคงไหมนี่ต้องตอบว่าแล้วแต่ที่นะครับเพราะว่า บางรัฐเนี่ยก็เริ่มมี สิ่งที่คุกคามมาจาก ในอนาคตอย่างเช่น การขนส่งก็จะมีเอกชนมาทำการขนส่งแข่ง กับปน.ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไฟฟ้า ก็มีเรื่องของ ไฟฟ้าทางพลังงานทางเลือกพลังงานแสงอาทิตย์แสงแดดหรือว่า อะไรแบบเนี้ยก็สมมติบ้านไหนติดโซล่ารูฟหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะ สูญเสียรายได้ไปเงี้ยแต่ก็ไม่มากหรอกแต่อนาคตก็ไม่แน่ใช่ไหมครับ หรืออย่างพวกพลังงานพวกน้ำมันเงี้ย หรือถ้ามันมีรถไฟฟ้ามาหรืออะไรเงี้ย ก็ถามว่าความมั่นคงคืออะไรก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนก็ลองไปคิดกันดูนะครับ ข้อดีบางคนก็พอเข้าใจละทีนี้มาพูดข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียเนี่ย หนึ่งนะครับ เงินน้อยครับ น้อยนี่น้อยจริงๆน้อยแบบว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ย ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในค่าครองชีพ แต่ถ้า เพิ่งจบใหม่เนี่ยแนะนำเลยเพราะว่า มันจะค่อนข้างเท่ากันกับเอกชนสมมติว่าปริญญาตรี 15,000 เงี้ย รัฐวิสาหกิจอาจจะให้ 16,000 ครับสตาร์ทเริ่มต้นที่ 16,000 แล้วก็ เขาเรียกว่า อาจจะมี ค่า ไม่ใช่ค่าตำแหน่งเขาเรียกว่าค่า สมัยผมมีมันไม่ถึง 15,000 มันได้เงินเดือนไม่ถึง 15,000 มันได้เงินช่วยค่าครองชีพอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ บางรัฐวิสาหกิจก็มีค่า ไฟค่าน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าเงินเดือนอ่ะ มันน้อยไม่พอใช้จริงๆถ้าเกิดยิ่งอยู่ในเมืองหลวงอยู่กรุงเทพอยู่ ปริมณฑลอย่างเงี้ยครับที่ค่าเมืองที่ค่าครองชีพสูงเนี่ยลำบากแต่ถ้าคุณไปอยู่ ต่างจังหวัดเช่นลำปาง นครพนมแล้วคุณอยู่รัฐวิสาหกิจเนี่ยผมว่าโอ้ สบายเลยแจ๋วเลยอย่างนั้นนะครับ วิธี ผ่านข้อเสียตรงนี้ก็คือต้องอดทนและรู้จักวิธีใช้เงินให้มากๆครับ ประมาณเอาจริงประมาณ10ปีก็จะโล่งหายใจหายคอขึ้นสะดวกเพราะว่า มันมีขั้นเงินเดือนอยู่สัก10ปีก็จะพอหายใจหายคอได้บ้างนะครับบางรัฐวิสาหกิจที่ดีๆหน่อยมีกำไรก็จะมีโบนัสก็จะมาช่วยเราในจุดนี้ได้บ้างนะครับ ข้อเสียข้อที่2ก็คือข้อแรกเป็นเรื่องเงิน ข้อที่2เป็นเรื่องของ การมีลำดับชั้นก็คือ ถ้าคุณอยู่เอกชน คุณเก่งมาก ทำงานเก่งมาก คุณอาจถูกโปรโมทได้โดย เลื่อนแซงคนเก่าขึ้นไปเลย แบบงงๆเลยขึ้นเป็นหัวหน้าเลยนะครับ แต่ในระบบของรัฐวิสาหกิจนี้มันจะมีระบบ อาวุโสอยู่ ซึ่งไม่ใช่ว่า ทุก การที่จะแซงขึ้นไปมันไม่มีทางด่วนทางลัด มันจะต้องเดินตาม บันได 1 2 3 4 อย่างเงี้ย 1 แล้วกระโดดไป 6 อะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับ มันก็จะมีระยะเวลาที่เราจะต้อง ทำตรงนี้อยู่ ข้อเสียข้อที่3ที่ผมเห็นนี่ก็คือ มีระบบระเบียบไม่คล่องตัวก็คือว่า เวลาเราจะทำอะไรเงี้ย มันต้องอิงกฎระเบียบอะ บางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าระเบียบไม่เอื้ออำนวยเงี้ย กฎระเบียบไม่เอื้อ มันก็ทำไม่ได้ครับ ข้อเสียต่อไปก็ ข้อที่1เรื่องเงินนะครับ ข้อที่2เรื่องการมีลำดับชั้นขั้นตอนอาวุโสนะครับ อันที่3ระบบระเบียบไม่คล่องตัว อันที่4เนี่ย ถ้าคุณ เป็นคนที่มีไฟเยอะ อยากใช้ความรู้ มากๆ อยากแข่งขันชอบท้าทาย แนะนำว่า อาจจะไม่เหมาะจริงๆ เพราะว่า บางที่มันไม่ได้เหมาะสมให้ทำแบบนั้นนะครับ ก็คือไม่เหมาะกับคนมีไฟเยอะครับ ข้อเสียข้อที่5ก็คือประสบการณ์ทำงานที่ได้จากรัฐวิสาหกิจเนี่ย เอาไปใช้ทำงานที่อื่นลำบาก ก็คือ ถ้าคุณบอกว่าผมทำงานอยู่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาครับ แต่ประสบการณ์ทำงานที่คุณได้ทำอยู่ในองค์กรรัฐเนี่ย คุณเอาไปสมัครงานเขา มันเอาประสบการณ์อาจจะได้ทำงานแหละ แต่ประสบการณ์ที่ได้ทำมา มันเอาไปใช้ไม่ได้หรอก ผมคิดว่านะ น้อยมากเลยที่งานมันไม่เหมือนกันเลยอะ เช่นกันถ้าคุณทำงานมีประสบการณ์จากที่อื่นมา ผมว่า มาใช้ที่นี่ก็ต้องปรับใหม่หมดเลย มาเรียนรู้กันใหม่หมดเลยนะครับ หลักๆก็คร่าวๆก็มีเท่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะขอปิด EP 1 นะครับ ขอปิด EP 1 แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ฝากกดติดตามกันด้วย แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าเกิดมีคลิปหน้ามาอีกจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ